นิคมอุตสาหกรรมค่ะรอบๆนิคมอุตสาหกรรม นี่แหละค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวเราจะไปโซน สุรินทร์กันบ้างนะคะเข้าสู่ภาคกลางอีกครั้งหนึ่งเนาะ นี่จังหวัดสุรินทร์ค่ะสัญลักษณ์ของจังหวัดสุรินทร์ที่เราเลือกมาก็คือปราสาทศรีขอรภูมินะคะ ที่ทำไมถึงเลือกมาสร้างเพราะว่ามีการค้นพบจารึกรายชื่อของกษัตริย์เขมรนะคะที่แห่งนี้นะคะปราสาทบ้านลาแงงด้วยนะคะด้านในจะเป็นวิหารทวารวดีค่ะ สองข้างทางนี้คือป่าเจดีย์ วิวัฒนาการของเจดีย์ที่เกิดขึ้นในสยามประเทศของเรานะคะ นะคะ หน้าตาก็แตกต่างกันไปตามยุคตามสมัยนะคะของศิลปะนะคะ ส่วนถัดมาด้านหน้าค่ะ โรงละครนะคะละครแห่งนี้นะคะ ส่วนต่อมา ปราสาทหินสระก๊อกธมค่ะผ่านมาแล้วจังหวัดสระแก้ว นับหนูเรียนจังหวัดตราดก็มีค่ะศาลาโถงวัดนิมิตรนะคะนู่นเลยด้านในเห็นไหมคะที่หน้าบันนั้นก็จะเป็นหน้าบันเก่าที่เราขอผาติกรรมมานะคะทางด้านซ้ายมือเห็นไหมคะเป็นพระอินทร์ทรงช้างเอราวัณนะคะ ที่ประชุมทัพของพระเจ้าตากใช่ไหมคะ ด้านนี้ก็จะมี ก่อสร้าง นี่จะเป็นโซนตะวันออก